แม่เพียวนอนที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ อาการไม่ดีขึ้นเลยครับ หนักมากกว่าเดิม ตาฝั่งขวาเริ่มมีต้อกระจกขาวมาเหมือนฝั่งซ้ายแล้ว คุณหมอให้ยา ยาฆ่าเชื้อ ยาอักเสบ ยาแก้ปวด ตาฝั่งขวาเริ่ม เริ่มมัวแล้ว ฝั่งซ้ายขาวหมดแล้วครับ มองไม่เห็นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมองไม่เห็นเลยครับ เอ้า ฝั่งซ้ายสีขาวหมดแล้วนะครับ มองไม่เห็นเลย ก็คือมองไม่เห็นเลย